ทำไมการเข้ามาซื้อของที่หน้าร้านถึงยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หนึ่ง ได้ลองสัมผัสและเห็นคุณภาพของสินค้าจริง ๆ อย่างเช่นสินค้าบางตัวอาจมีรูปร่างคล้ายกัน แต่คุณภาพและวัสดุต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาหน้าร้านจะสามารถมั่นใจได้เลยว่าขนาดและคุณภาพตรงปกแน่นอน สอง ได้เห็นสินค้าที่ไม่เหมือนใคร และได้รับคำแนะนำจากร้านค้า เคยไหมบางสินค้าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อ แต่พอเห็นก็อยากได้ และหากมีคำถามเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนก็สามารถถามได้ทันที พี่ครับ โซนชามก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนนะครับ
ส่วนนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ สาม สินค้ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหน้าร้านเท่านั้น ถ้าอยากรู้ว่าโปรดีขนาดไหนก็เข้ามาช็อปได้เลย สี่ ไม่ต้องรอการจัดส่ง และไม่ต้องกังวลว่าของจะเสียหาย เพราะเรามีบริการแพ็คของและขึ้นของให้อย่างดี เห็นไหมบอกแล้วสะดวกสบายมากๆเลย รู้แล้วใช่ไหมว่าเข้ามาช็อปหน้าร้านอ่ะมันดีแค่ไหน หากใครสนใจเข้ามาช็อปได้เลยที่ชัยเจริญพัฒนกิจ